มันต้องขึ้นละดิขวา อ่ะผมปรับ full ปรับ full screen ก็ไม่ขึ้นอีก
Match found.
เป็นอะไรของมึงเนี่ยอ่ะ ว่าไอ อยากพูด รอบที่แล้ว อยากโดนแบน <laughs> ว่านั้นเป็นอะไรมันเป็น ก็เนี่ยอย่างอ่ะเป็นอะไรอ่ะ งงอ่ะ โอ้โหผมจะ
Nothing stays hidden from me.
ได้
Nothing.
ตัด นะรีโมท
ไอเอ็มเดี๋ยวไอเอ็มเดี๋ยวกูจะเย็บปากมึงเดี๋ยวก่อน
ว่าอะไรวะ <laughs> เสียงแม่งมาเลย <laughs> เยอะมาก
กลดังกลดังที่หาย ถ้าทำห้องใหม่นี่จะตีตู้กระจกเลยไม่ให้ใครยุ่งกับกูเลยเดี๋ยวก่อน
เออควรทำอันนั้นควรทำ ไอ้แบบนั้นผมว่าควรทำนะว่า แบบ อะไรไม่ได้ยินเสียง
อ่าฮะ
อยากตีตู้แบบตีตู้ปิดตัวเองอยู่เลยตอนเนี้ย เวลาเนี้ย ได้ยินเสียง
โคตรอยากเลย
พี่อยากได้ยินพี่อยากได้ยินเสียงแต่ผมเล่นเกมล่ะ พี่ลองไปย้อนดูในไลฟ์อ่ะไอพี่ลองเออไม่เย็นได้ไลฟ์วะ
อะไร
พี่ลองไปย้อนดูอ่ะเย็นเนี่ย มีตอนเย็นอยู่อ่ะ งงคุ้มๆนี่แหละ เชื่อไหมว่า เสียงเด็กร้านในร้านลั่นมาก
ธรรมดาร้านเกม
ได้แล้ว
แต่ผมไม่ค่อยอยากไปร้านเกมอ่ะ
เย็นเยอะ
โอ้เด็กเด็กก่อเบาะแม่งเยอะยังไง
กินร้านพี่คิดมีเด็กเกาะบอกป่ะพี่
มีมั้ง
มั้ง
Their healer is nothing. I'll burn them faster than they can mend.
เพราะส่วนใหญ่เขาไม่ ค่อยไอ้นี่กัน ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อย ยุ่งกัน
ว่าร้านพี่คิดน่าจะสบายกว่าร้านผมนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
มา
เนี่ยผมว่ามันแปลว่าผมไม่ได้ รีเครื่องแน่
Ah, this is a nice spot.
รีเครื่องแล้วรู้สึก เอฟ พี เอส ผมวิ่งขึ้น
Enemy spotted.
เฮ้ยข้างล่างมีคนว่ะ พี่ท็อปข้างล่างมีคน
ก็
มานี่มาเอมาเอ พี่มาเอ ผมว่าอยู่ซ้าย
มีคน มันเดินเลยผมไป ข้ามแล้ว
โดนยากอ้าวเฮีย
ไปกำลังรีบไปผมกำลังรีบไป บอกว่า
พี่ท็อปเอามีดฟัน ฟันให้ก่อน เออนั่นแหละ
Oh, thank you.
สามร้อยสามร้อยต้องเป็นของกูอือเย้
ได้ทั้งได้ทั้งทีม
ทั้งทีม
Now I know how
ได้สามร้อยแล้ว เย้ทุกคนต้องขอบคุณผม มันไม่มีใครเก็บสไปค์ไปเลยวะ งงนะเว้ย
บายปืนพันหกไปรังแกซีลองด้วย ซีซีโอ้โหไปซีมานี่มานี่ซี ซี เราจะรังแกซีลองด้วยระยะไกลของเอลิสว่ะที่ damage มันโคตรคงที่ เผ็ดร้อนพร้อมลุย ไป
ผมแปลเลยนะผมแปลนะ
วางสไปร์วางสไปร์เร็วๆบีบเกมพวกมัน พวกมันต้องรีบมา ไอ้โซว่าป่ะ แล้วโซว่าจูจู
Uh, one hundred twenty.
ไอ้นั่นจะไปให้เขาเอาลูกซองเป่าทำมาหาอะไรวะเนี่ย
Get it.
cover สไปร์ก็จบแล้ว
Enemy spotted. Reloading.
เฮ้ย ลูกซองเป่า
Run, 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 no time, no time. Oh, nice.
Reloading.
Good work, friends.
เออรังแกมันเสร็จแล้วพอใจละ แม่งมีตังบายปืนละปล่อย
เอ๊ะทำไมผมเปิดจอเกมไม่ได้วะ ลองปรับจอได้กันเลย
ซื้อปืนก่อนนะซื้อปืนก่อนไหม
เฮ้ยออกดิ โอ้โหย เฮ้ย
Reloading.
ขวาลงมา
คิวจอยคิวจอย คิวจอยเจ็บมากลบร้อยสี่หก
Get it.
damage นัดเดียวตาย
Omen and Perfect parallel.
พี่ท็อปยิงเลย
ตรงนี้มีข้างหลังพี่ระวัง
เออนั่นแหละเป็นผี
อย่าเอา
ขวาสองซ้ายสอง
แค่นี้
Like my problem.
Last player standing.
ได้ไม่มีได้
What
Oh, twenty
You fought.
What
จบแล้วเหรอ ยังงง เอาสีฟ้ามึงเนี่ยทำมึงใจบอก
เนี่ยผมยิงมันลบร้อยสี่หกเหมือนกันฮะมันไม่ตาย อ๋อมันมาจากไอ้เหี้ย what the fuck จริงวะเนี่ย ก็ผมมีร้อยสี่สิบสองไอ้เหี้ยผมไม่ได้ซื้อเกาะตาที่แล้วให้เต็มโอ้โห
โอ้โหพี่
ผมคิดว่า damage สาม damage แปดหน่วยมันน่าจะไม่พออ่ะไอ้เหี้ยเขากดแม่ง พอเฉยว่ะ
Keep up.
โคตรฉลาดเลย
I have retrieved the spike.
ออกตัวหนึ่ง
ใช่
แปดสิบนะ
ในท่อตัวนึง มันดูได้ละปล่อยไป มันกำลังชาร์จเรา อ้าวเฮีย มันตายจบเลย
For you.
มีด้วย
No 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 no
ไล่ติง ไปยัง
I have planted the spike.
เอาเฮียปลาผิดอัน โอ้กูแตะแต่ละอย่างไอ้เหี้ย
สวย
ไอเฟอร์ไปโยนบนหลังคานี่คือใครจะมาขึ้นไปอ่ะโซว่าจะกระโดดขึ้นไปเหรอ
One enemy remaining.
นั่นแหละคือที่ผมต้องการคือผม
เนี่ยมันอยู่ข้างบนเลยมันอยู่บนไกลมากมันไม่ถึงหรอก
เออบอกกล้องก่อน
ระเบิดระเบิดแล้วนะสไประเบิดแล้วต้องพูดให้ถูกสไประเบิดแล้วครับ
Run, run, run. Matan, matan.
อืม ผมช้าไป
No charges left.
Cypher, just tell me where they are. I'll do the rest.
อ๋อแล้วนายไปด่าเขาทำไมน่ะ
ไม่ด่าวะ
ปักทีม
รักทีม
แล้วโมเขาไปไหนอ่ะเขาเลิกไปเลยเหรอ
เขาเข้าบ้านแล้วแต่เที่ยงคืนเดี๋ยวประมาณตี
Let's go.
หนึ่งอ่ะถ้าถ้ายังเล่นกันอยู่ก็บอกเดี๋ยวจะมา
อ๋อ
Here.
เอาเขาเป็นเด็กแง่แต่พ่อด่า
อ่ะ
Here.
พ่อมันดุนะพ่อมันจะงัดหลายรอบแล้วพ่อมัน
อันไอโมนะ
งัดพ่อนะผมอะ
ปล่อยแล้วปะปล่อยแล้วไปแล้วผมไม่ได้อะไรเลย
ดูศพผมไว้หน่อย ดูศพผมไว้หน่อย
On the other,
ดูศพผมไว้หน่อย สวย
ดูอยู่ดูอยู่จำตายแทนเลย
ดูศพผมไว้หน่อย
On the other,
ดูศพผมไว้หน่อย สวย
ดูอยู่ดูอยู่จำตายแทน
สวย
ดูอยู่ดูอยู่จำตายแทนเลย ตายอ้าว ตายอ้าวไปแล้ว อะไรวะ
แป๊บนึงนะผมอ้อมไม่อยู่ อยู่นี่อยู่นี่ตัวนึง
ไม่ตายลบร้อยสิบเจ็ดที่อะไรเนี่ยเล็งที่หัวนะ โอเมนยิงโอเมนก่อนเอาโอเมนก่อนอยู่ข้างบนอ่ะจะตายแล้ว
Thirty seconds left.
มันยังไม่วาร์ปนะมันน่าจะอยู่ข้างล่างนั่นแหละระวังมันดักมุมเอาไว้ ก็อย่าเดิน
Deep breaths, everyone.
ข้าเดิน
Your hearts are pounding.
คือที่จริงแล้วอ่ะมันอะไรเมื่อวานปะเมื่อวานใครมันเล่นวะไอโมปะวะ ที่เล่นข้างๆผมอ่ะ เออแล้วคือมันเดินยิงอ่ะผมบอกว่าอย่าเดินคือการเดินอ่ะ เราเดินไปเพื่อเพื่อให้เห็นศัตรูชัดขึ้นทั้งที่จริงเราก็เห็นกันอยู่แล้วเออ คือเราไม่จำเป็นต้องเดินยิง คือถ้าเกิดเจอแล้วเรานั่งนิ่งๆยิงเลย เราจะเดินไปเพื่อให้ให้ให้ชนกับศัตรูและให้เป้าเรายิงไม่โดน อืมส่วนใหญ่หลายๆคนชอบโลกก็ไปเดินกัน เวลาเจอแล้วก็นั่งแถบหัวจบ เฮียอะไรเนี่ย ข้างบนหน้าต่าง
เออ
Come, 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 come in, come in,
กี้
<laughs> กูว่าแล้วรอด
กี้ทำอะไรเนี่ย
คิดไว้
ยิงก็ไม่ตายอะไรวะ
ไว้กู ก็ตอนแรกผมว่าผมจะปาปุ๊บใช่ไหมผมจะตื้อผมก็ได้ยิงกำแพงได้ เดินเจอตัวมันไงแต่แม่งผิดคาดไปหน่อยโอ้โคตรเซ็งเลย
Last player standing.
You will not kill my allies!
ตัดแรกเลย
Thirty seconds left.
วะ ไปกระตุกแบบเป็นผักเลยอะ มาปล่อยพันหนึ่ง
ไม่ได้อีกแล้ว ต้องใช้ปืนนี้ตลอดเลย
turn เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอีกห้า turn อีกห้า turn
ยิงยิงหมดหนึ่งแม็กก็โยนทิ้ง
เอางานไปไหน
Tip the balance in our favor.
จะปล่อยไหนปะล่ะ จะปล่อยแล้วไปดัน กว่าผม ก็ปล่อยแล้วดันซีกัน
เดินเบาๆนะโซว่าอยู่
แต่ว่าเห็นแล้ว
ดูผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
Block, block.
ผมว่าซีแม่งดันยากว่ะ ไปแล้วเหรอ
ครับผม
ตัวนี้ซีมันดันยาก
One down. Where is everyone hiding?
วางวางวาง เสร็จเจ็บเสร็จเจ็บมากเสร็จเจ็บมาก ยิงเนี่ยเขาเจ็บมาก
One enemy remaining.
ลบไปเท่าไหร่ร้อย ร้อยสามสี่ไอ้เหี้ยไม่ตาย
เฮ้ย เดินยิงอย่างนี้ถูกหลักไหม
วัดเปะ
เดินยิงบอกว่าเดินแล้วก็ไปนั่งแคปยิงอะ
ผมยิงไปสิบแปดเลย
แบบนี้ถูกถูกหลักไหมพี่ดูผมหน่อย ก็คือเดินไปแล้วเจอ
อืม
ได้ใช่ไหม
คือถ้าเกิดเจอกดถ้าเกิดเจอกดชิปหรือไม่ก็กดนั่งเลย
กดนั่งใช่ไหม
คือเวลาเราเป้าใหญ่ๆอ่ะ เวลาเรากดชิปอะเป้ามันจะเล็กลงทันทีเลยแบบทันทีเลยอ่ะ
ผม
คือถ้าเกิดเราเจออะเราอยากจะลดความเร็วตัวละครเราอ่ะให้เรากดชิปเพราะว่า
Let's fly.
ตัวละครเราเวลาเราเดินอ่ะมันจะมีความ slow แป๊บหนึ่งนะ อืมคือแบบมันไม่ใช่แบบกดปุ๊บไม่จะวิ่งปั๊บเลยมันจะต้องแบบเร่งความเร็วขึ้น แล้วมันก็หลักการเดียวกับที่มัน slow เหมือนกันพอมันหยุดเนี่ยมันไม่
Why shooting?
ยิงเพื่อ
ได้แบบ เลย
Oh, no, no, no. My mouse error.
มันจะ แบบค่อยๆไหลไปด้วย
ทางวิ่งมากัน
Careful now. Embarrassing.
Reloading.
ข้างบนตัวหนึ่ง
Enemy spot.
Come on, let's go!
Reloading.
One enemy remaining.
สัตว์ มึงต้องตายแล้ววะเพื่อน
There, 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 there.
มึงต้องตายแล้ววะเพื่อน
Careful now.
Last player standing.
อยู่ตรงมุมพอดี ดื่มดำดื่มด
They will scurry, and then they will die.
ำได้แล้ว
ผมยิงเลน่าเข้าตัวร้อยหกสิบสองนัดไอ้เหี้ยคือแบบมันคือข้างบนนั้นน่ะถ้าเกิดเราใช้ปืนที่มีค่ายิงทะลุสูงอ่ะปืนที่มีค่ายิงทะลุสูงในเกมนี้มีทั้งหมด เอ่อสี่กระบอกมั้งมี Sheriff ปืนพกหนึ่งมี Guardian ปืนไรเฟิลเคาะสองแล้วก็มี อ๋อมีห้ามีโอเปอเรเตอร์ด้วย มีโอเปอเรเตอร์ด้วยแล้วก็มี Elite แล้วก็มี Odin มันจะยิงทะลุกำแพงไปเลย กำแพงหนาๆไม่จะทะลุได้แบบโคตรโกงไอ้เหี้ย บ๊ายบาย
Careful now. Going up.
อ่าสี่ตัวนั่นอยู่อายอนอยู่
Camera taken
ระวังมันอ้อมนะ
Here.
ไป
Here. Sight.
Planting the spike.
Careful. Careful.
เล่นใหญ่และอะไร
Reloading.
What?
One enemy remaining. Flawless.
ยิงเหี้ยเลยครับ เท่มากมั้ง
This is why we are a team.
ห้าทีแล้วกูใจหมดเลย
Spike's here.
โอ้ยหนาวอ่ะ
โคตรร้อนเลย โคตรร้อนเลย เฮ้ยทำไมวะทำไมทำไมไลฟ์ผมก็ What the heck?
Here.
The hunt begins!
มันมันมันเปิดอันติ
Enemy spotted.
พี่ท็อปดูให้ผมหน่อยนะ
ได้
ไป ผมเก็บเสร็จละ หนีมาหนีมาหนีมากระโดดทีนึง
แข่งเลย
Imposter
หวาย ยิงสวนกันมาด้วย
Here.
Here. I found my wire.
One enemy remaining.
แพนได้พี่แพนได้
ตอนไหน
แพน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  มันไม่ใครแพนเหรอ
Win.
เอาแพนไปแล้ว
Show me where to go.
ไปเถอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่